เอาเอาเลย โอ้
ปั๊บอุ้ยตัวนี้อีกปั๊บอุ้ยปลาอะไร
ดึงอยู่เลย
ดึงเร็วๆเลย
อย่าดึงแบบนั้น ดึงอันนั้นขึ้นมา
ดึงยังโอ้ยปลาข้อ
เขาบอก
อุ้ยมื้อนี้สิพาไปยามเบ็ดป่าและกับการตักกะแตนพี่น้องสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้น้องโตเกียวสิไปยามเบ็ดป่าดุกพี่น้อง ตอนนี้เฮากำลังขังอังเปาไว้เนาะพี่น้องเพราะว่าใส่เชือกนำบ่อยู่เพิ่นก็ให้ให้ให้พี่น้องเฮาสิพาไปพามาเพราะว่าย้านมังหยาปักเพิ่นอีกพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันมื้อนี้สิหมานหรือบ่พี่น้อง เพราะว่าเฮาใส่อันตอนหัวค่ำและเฮามายามกลางคืนแบบ ประมาณหกเจ็ดแปดประมาณสองชั่วโมงเนาะพี่น้อง ก็มายามยามมันหลุดเผื่อเฮามื้ออื่นเช้าเนาะแล้วก็สิจับตั๊กแตนไปนำพี่น้องปะเฮาย่างไปนี่เลย
เพราะว่ามื้อนี้ฝนตกหน่อยหนึ่งพี่น้องเลย เฮากะจิพากัน
นี่อังเปาไม่ไปก็ยังมีโสนกับแพนด้านะไปด้วย
พากันมาหาแนวอยู่แนวกินก็พี่น้อง ตอนนี้ก็มีผ้าเหลื่อมเนาะ ผ้าเหลื่อม คล้ายๆกับว่าฝนที่ตก ไปพี่น้องวันนี้เฮากะสิเริ่มลงมือยามเลยเนาะ น้องน้อยนะ ใส่เหยื่อไส้เดือนเหมือนเดิม เอออุ้ยแต่อุ้ย มาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง บ่ได้อย่างหนึ่งก็เอาอย่างหนึ่งเนาะ
หล่อจนหมด
เลาะไปพุ่นแหละ
มันบอกกิน
ยังบ่กินพี่น้องนี่
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
ถึกแล้วถึกแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลายังปลายัง
อืม
ปลายัง
เพิ่งดูค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่โฟมก่อน ปลาอะไรเนี่ย
มาลุ้นด้วยกันพี่น้อง
ปลาอะไร
ดึงอยู่เลย
ดึงเร็วๆเลย
อย่าดึงแบบนั้น ดึงอันนั้นขึ้นมา
ดึงยังโอ้ยปลาข้อ
เขาบอก
อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ปลาคอปลาคอ
น้องโอ้ยตัวใหญ่มาก
เอาใส่เบิดเบ็ดเถอะบอก
ใส่เบิดเลยเนาะ
อืมใส่เบิดหันละ
อย่ามันหลุดพี่น้องเลย
เปิดตัวมันมาดิ
ยังไม่
ยังบอกกินเนาะตัวนี้
อืม
เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้ว
แหละ
แมนเดี๋ยวเราไปยามทางพุ่นอีก ทางพุ่นใส่ยาวเลย ไป
ทางพี่ก็ได้ยัง
ฝนสิตกอยู่บ่พี่น้องมื้อนี้คือว่าฝนแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมื้ออื่นจะมายามอีกบอลนี้ ขอให้มันมาเด้อนี่เลาะไปนี่เลย เพราะว่าน้องน้อยนะทดสอบแล้วว่า บ่ตกน้ำพี่น้อง บ่ไปทางนั้นได้ไปทางนี้ไปทางนี้ ไปไปไป
นี่
อันนี้ยังบ่กินเด้อพี่น้องยังมีเบ็ดอยู่เลย
อันนี้ก็ยัง
เหยื่อก็ยัง
ยัง
โอ้ย บุป่าบุดงพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ยังเนาะ นี่ยังอยู่ เอออุ้ย
มีบ่วาง
มีเบิด
บ่เห็นจ้ะ
เฮาใส่อยู่สิบเก้าหลางเนาะ
บ่เห็น โอ้ยอยู่พี่ ยังยังตัวนี้
สิหมานอยู่บ่พี่น้องได้แล้วแต้มหนึ่ง อันนี้ก็ยังอยู่ เออ ยังบ่
เอ้าเอ้าเอ้าลอยอยู่เด้อค่ะ
แม่นบ่เบิ่งดูเบิ่งดู
พี่น้อง ลอยอยู่ได้อนี่
แม่นปลาอยู่บ่
โอ
โอ้้ยอ่ะได้ยินเสียงอยู่ผู้
ย
ไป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 ย่างย่างย่าง
ยังยัง
อันนี้ก็ยัง ถ่ายแบบเรียลไทม์
อ้าวอันนี้คือปีนี่จ้ะปลาซิว
ได้บ่ตัวนี้ ปลาซิวเนาะ ปึ๊บ ยังอยู่
โอ้
<laughs> ย่างไปย่างไปตามรถ
น้ำลึกอยู่นะ
นี่ก็ยัง
ปั๊บ
โอ้เหยื่อยังอยู่
อุ๊ยโอ้ยเออคนมา
อุ้ย
นกนก
ฮะ หมา
โอ้ย
<laughs>
สูง ยังยังอยู่นี่จ้ะ
จะหมานไหม
ยัง
โอ้ย ไปเลาะเลาะเลาะ
นักเกือบแห้งตอนนี้
น้ำออกก่อน พี่น้องเห็นแล้วตะกแตน โอ้
ตะกแตนตำข้าว
ตะกแตนยงโยก
ตัวแรกแห้งหมาน
ฮ้อนแบบนี้นะฝนต้องตกแน่นอนตอนแรงพี่น้องเลย ตกลงมาห้วยเข่าให้เฮาแน่เนาะ หลังจากที่แดดไปหลายมื้อ มื้อนั้นนะเฮาจับเอาอยู่อันก่อหน่อไม้นี่หลายหลายเลยพี่น้องเลย
มือนี้คือโบราณ นี่พี่น้องเจอแล้วเจอแล้ว นี่ ดีดีอีกแล้วนี่นี่นี่ นี่นี่ เห็นบ่
เห็นได้แล้ว
ปั๊บ โอ้
เพิ่นซ้อนได้
นี่ตัวน้อยตัวนี้ตัวน้อยบ่เอา
เพิ่นซ้อนโตดีได้
แม่น อยู่ในต้นไผ่นี่เฮาส่วนหลายที่แน่บ่อยากเห็นนะพี่น้อง มันเขียวอำล่ำนะ
พรางตัวเพิ่นว่า
อุ้ยตัวใหญ่พี่น้อง ปั๊บอุ้ยตัวนี้อีกตัวนี้อีกน้องนี่น้องนี่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ปั๊บอุ้ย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  ปั๊บนี่ได้แล้ว
เยี่ยม
อืม อุ้ย
ตาดีได้เพิ่นว่าเนาะ ตาร้ายก็ได้เหมือนกัน
ไปเบิ่งวังเก่าห้องนะเข้าไปห้อง
ไปเข้าไปข้างในพุ่นละ
ทางพี่เนาะ
อันนี้แหละพี่น้องแมงมันนี่ นี่ตัวนี้ก็แมงมัน
ไม่เอาเอาตั๊กแตน นี่มาเบิ่งวังต้นเนเปียเฮานี่นะ
อ้าวเอาเลย
ปั๊บ
ป้าอยู่โปรตุเกียว เทิงผู้
ว้าว สี่ตัว
เอาได้บ่
หนูลงมา
หนูมึงดู ได้บ่
เอามาเอาตัวนี้ก่อนพี่น้อง ปั๊บพ่อไข่ แม่ไข่
ให้ตัวเกี่ยวเอาเลย
อ้าว
อือหือ ตัวสีน้ำตาลเนี่ยเห็นไหม ปั๊บปั๊บ
อุ้ยตัวใหญ่พี่น้องมึงนี่
ว้าว
ตัวใหญ่
นี่เลยนี่
ไหน
เพิ่นอยู่ในการมาเพิ่นนะ
นี่เนาะ
มื้อนี้คือบ่ค่อยหลายเนาะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้นะเป็นช่วงที่เพิ่นแบบ
ฝนตกพูดแหละ
ปฏิสนธิเนาะ
ฝนตกคุณจะออกหลาย
มื้อนี้ฝนตกบ่แห้งปานใด
ฝนบ่ตก ตกหน่อย
เอาซะตัวเกียวไว้มากระถินนะบ่ได้มาเอาจักเทื่อ <laughs> แมงม้า
จน
นี่ไงนี่ไงเอาไปแล้ววันนี้ยัง
ไหน ปั๊บอุ้ย อ่าตัวสีน้ำตาลนี้ปั๊บ
ไปแล้ว
พี่น้องสีน้ำตาลอุ้ยมันลายบ่เอา
สิพ่อขัวอยู่บ่พี่น้องมื้อนี้เนาะ
จับไปนำปล่อยไปนำ
ตัวใดที่เพิ่นไว้ว่าอยู่เป็นคู่เฮาก็ปล่อยได้พี่น้อง
พัน
ตามหญ้านี่เปียก็บ่ค่อยหลายมื้อนี้
ตรงฝนตกแห้งๆพุ่นแหละ
อืม
จนออกมา เดี๋ยวนี้ตัวใหญ่ป้าใหญ่แห้ง
ใช่ใช่ ว้าว
พี่น้องใหญ่มาก
ปั๊บ อยู่เดียวๆเราก็เอา อยู่
นี่ค่ะตัวใหญ่แท้เอาบ่ได้ค่ะน้องบ่ค่ะ
อยู่เป็นคู่แล้วไม่เอา ใช่ใช่ โอ้อยู่พุ่น
ใหญ่แต่ว่าเอาบ่ได้มันลึกนะโห
แม่น <laughs> โดดลงเลย ตามเลย นี่พี่น้อง เพิ่นอยู่เป็นคู่เฮาสิบ่เอาเนาะ
ปล่อยปล่อย
ปล่อยไป แล้วไว้ค่อยเจอกันใหม่
มันเริ่มทิ้งไข่แล้วพี่น้องตั๊กแตนนะ
แมน
ไข่มันก็แซ่บ
เอาไปขั่วนี่โอ้ยสุดยอดพี่น้องเลย ชูชิตะกะแตนลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแซ่บแซ่บ
ไม่เป็น ดีเลยเลย ตัวเล็กตัวน้อยมากปล่อยปล่อย
โอ้ตัวผู้ ตัวผู้ก็ตัวเล็กตัวน้อยเหมือนกัน
เอาไปถึง บุกเกลือมือนั้นหลายแห้งพี่น้องมือนี้น้อยเนาะ
ป้าตัว
ไม่ค่อยหลาย
มือมามามาจับเนื้อหมีอะนะ
แม่นหลาย
อันนั้นหลายสุด
แม่น
อันนี้ก็ตัวเล็กตัวน้อย เราก็ ปล่อย
นี่ตัวใหญ่นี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 ่
ใช่ใช่โอ
โอ้ใหญ่มาก
้
ใหญ่จริงหนึ่งสอง
ปั๊บปุ๊บ
โอ้ใหญ่มากไข่เลย
นี่ก็ตัวใหญ่จ้า
โอ้ย
เกือบบ่ได้
เกือบมันอัน หน้าทุบลงพุ้นพี่น้อง
อันเดียว เนี่ยผู้โอ้ตัวเล็กตัวน้อย
ตัวน้อยไม่เอา
อืมตัวน้อยปล่อยไป
ป่ามื้อนี้พี่น้อง
โอ
อุ้ยข้าวหอมอื่นลูดได้นี่
้ แม่นแม่นนี่
เบิ่งสิลูดแล้วพี่น้อง
ว้าว
อ๋อ ตั๊กแตนมันหน่อยนะพี่น้องสิปล่อยซะ มันไม่เยอะพี่น้องเลยปล่อยปล่อยถ้าฝนตกแล้วค่อยมาจับอีก เอาปล่อยไปผสมพันธุ์
ฝนตกแล้วจะมาจับใหม่เด้อวันนี้
อ๋อหนุ่มน้อยบงซุ่มๆ คำเพิ่นจับอยู่แบบนี้หนะเฮามาการน่ะนะ
อือหือ
ว้าเต็มต้นเลย
ไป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  เอาพี่น้องมื้ออื่นเช้าจากสิมา ยามเบ็ดป่าน้ำกันเด้อพี่น้องเลยเนาะ ตอนนี้กะ ฝนก็คือสิมาแล้วเลยพี่น้องเพราะว่าลมมันเริ่มมาแล้วเนาะ เอาโตเกียวเจอกันมื้ออื่นเช้าเด้อ
เจอกันมื้ออื่นเช้าพี่น้อง
โอเค
ฮอตอนเช้าละเด้อพี่น้อง ส่วนอังเปาละเฮาเอาไว้ในหั่น
<laughs> เหมือนตุ๊กตาเลย
ไปไปไปเฮาสิพากลับไปยามเบ็ดเด้อพี่น้องบัดนี้เนาะ
ไป
ไป หอย ตื่นเช้ามามื้อนี้หาบดพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเมื่อคืนนี่นะฝนบ่ได้ตกพี่น้อง คาดว่าสิตกมื้อนี้แหละ ไข่ในดอกหนองบ่อายเพิ่นแบบ มีสองคันพี่น้องเอ้ย ป่าน่าสิบ่หลุดรอดไปดอกเนาะ ฮึบ
เหงื่อลอยไง
ฮึบ โอ้โห บ่เป็นหยังเนาะกูเลย
เหยื่อเบิดพี่น้อง อย่างหน่อยหนึ่ง
โอ้ยหนองบ่อายบ่หมานบัดใดพี่น้องเอ้ย บ้านหน้าเฮาสิเปลี่ยนเป้าหมายแล้ว
ย้ายย้ายสระใหม่พี่น้องเพราะว่ามีสามสระ
แม่น
สามหนองเขาสิย้ายไปใส่หนองใหม่หนองบ่อายใส่สองเถื่อแล้วฮอบบ่ถึกพี่น้องเอ้ยได้อยู่ปลาข้อมือนั้นค่ะตัวหนึ่งเนาะ
ใช่แล้ว
มือน่ะ
มื้อนั้นได้ปลาปาก
โอ้มือนั้นได้ปลาปากตัวหนึ่งเนาะพี่น้อง
ก็เพิ่นหลุดไปเนาะ
แม่น
มองเห็นแล้วเห็นแล้ว ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดโลดไปไป เอาตัวเกียว
ปลาอะไรอ่ะ
ตัวนี้ก็นี่นี่นี่
ใส่ใส่อุ้ยอ้าว
ลองดึงขึ้นมาเบิ่งดู
เบ็ดกล่องเลยจนแน่บ่เห็นปลาอะไรอ่ะ
แม่นบอกเบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดู
อ้าว
ฮะ
ลูดอีกแล้ว
โอ้ยอาโต
เบ็ดหักเลย
พี่น้องเวทฮัก
อืม
โคตรแล้วพี่น้องเอ้ย
มาตัวนี้ตัวนี้ฉันบอกให้ดึงเชือกเลยหนูเขาดึงนี้
บ่ เบิ่งดูอ่ะตัวนี้
นี่นี่นี่ดึงอยู่นี่
ว้าว
โอ้ยตาย
เบิ่งดูปลาหยัง
ปลาอะไรปลาอะไร
เร็ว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 
เอาหนูปะป้า
อุ้ย
พูดแต่ เออตาย
ปลากัด
เอาหนูจับก่อน
ปลาปากก็พอได้ปิ้งอยู่พี่น้องเลย
ปลาใหญ่กว่ามือนั้นเด้
ฟ้าเมื่อกี้จุดเบ็ดฮักพี่น้องเอ้ยจากป่าเพียงมู
นี่ใหญ่มาก
เอาเลย ไปพี่น้อง แม่นอยู่บอกเบิ่งดูตะเกียว กูไปเลยเฮาใส่สิบเก้าหลาง สิบเก้า เออแม่นะตัวเกียว
ปลาอย่างก็น้อยนะ
ชักเบิ่งดู
สีส้มๆนะ โอ้ปลาตัวนี้เอง
เอาบอกว่า มวยปลาดุกบ่
อ้าว เรือปลาดุก เดี๋ยวมันเกาะแบบนี้นะโน
โอ้ ปลาดุกหนอบ่อาย
ปลาดุกเอาก็ยังน้อยอยู่เพื่อลูกมันเนาะ
อืมเรียนรู้เพิ่น
ปล่อยปล่อยปล่อยพี่น้องนี่น้อยนึง
ปล่อยปล่อยปล่อย
เดี๋ยวจะปล่อยแกนะ
ปลาดุกน้อยบ่อายเบิ่งเอาเด้อนี่ปลาดุกบ่อาย
แป๊บนึง ปล่อยเบิ่งเบิ่งปลาดุกพี่น้อง
อืม น้องบ่อาย
มามาสิปล่อยนี่
พีกอีกแล้ว
เอาดีหลาย
คือบ่ถือกัน ตัวใหญ่ๆเลยเนาะพี่น้อง ไปแล้ว